ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพลบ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  ลบลบไม่ไอเอโคทำเองก็ได้วะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ เออณโอกาสเบื้องหน้าต่อจากนี้ไป ท่านได้พับกบ พบกับ สิ่งที่ท่านรอคอยมานานแสนนาน นักร้องเสียงดีที่ได้นั่งอยู่ในบัลลังก์ใจของท่านทุกท่านทุกคน ไม่ว่าเวลานั้นเวลาไหนเวลาไหน นักร้องท่านนี้พยายามอย่างยิ่งที่จะไปพบท่าน ไม่ว่าจะเป็นบ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกล ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนนักร้องท่านนี้ก็จะไปพบกับท่านอยู่เสมอ เวลาส่วนตัวแทบจะไม่มี เวลามีเวลาส่วนตัว ท่านผู้นี้ก็จะไปตีดัมมี่จนหัวปักหัวปักไม่มีเวลาได้นอนพักผ่อน แล้วจากจากนี้ไปไม่กี่นาที ท่านได้พับกบ ทีมงานของเรา กบพิธีการสุข ช่วยตบมุกให้ขอบใจมากน้องฟุ๊ก เราจะได้พบกับการแสดงของกบพิธีการสุข ผมว่าหัวหน้าเมาอ่ะ ไปอยู่ห้องหมายไหม เราจะได้พบกับนักร้อง เสียงดีสุดยอดเขย่าตะเข็บ นักร้องเสียงในฝันคมสันสว่างอารมณ์มาพบกับท่านในผลงานเพลงขอเรียนเชิญครับ
โปรโมทซะอายเลยว่ะ
แดนเซอร์ทำงานด้วย แดนเซอร์ทำงานด้วย
อยากเอาเมียมาเลยละงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยก็กลัวเมีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้จะไม่เอา ก็ไม่ได้น้องก็ไม่มีเมียต้องพอมีเมียต้องพอมีเมียมันอยู่ไม่ได้ ไม่อยากเอาเมียมาเลยแต่ทุนหัวก็ทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้ตายจะเมาให้ตายก็เกรงใจ จะคุยกับแม่มาก็ไม่สนุกเมียลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นไฟต้องนั่งเป็นไฟน่ารำคาญไม่อยากเอาเมียมาเลยงานนี้ไม่อยากเมียเลยเรามาแล้ว มาแล้วมากัน ผู้สร้างผู้สม เมียเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยละงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราก็ไม่ได้เมาก็ไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ท้อกับกองเพื่อนนะอยู่ไม่ได้ยืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียคนเย่งเย่งเมียคนเย่งคนงามงาม
สมรสสมรัก
จองไว้แล้วครับจองไว้แล้ว ขอบพระคุณครับวัฒนธรรมนะครับ
ผมนึกถึงปีเตอร์แพนนะฮะ
เมียมาเลยแม่คุณเอ๋ยอย่าไปนอนอยู่บ้านมาแล้วลำคาญมาแล้วลำคาญก็ปวดใจ พี่ยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดแล้วก็สะกิดเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไม่ไม่ได้เมา ไม่อยากเอาแก้วมาเลยไม่ทูนหัวก็ทำให้หัวลำคาญก็ไม่ได้เมาก็ไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนขึ้นไปยิ่งเซ็งเมียบนและยิ่งเมียเมียปุ่มยิ่งยิ่งมาห่วงน้อง โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับผม มีเพลงด้วย
สายลมโบกปลิวโบกปลิวพัดปลิวละลอง คิดถึง